ลูกเขยมังกรบทที่ 891 คนแปลกหน้ามาเยือน ของชิ้นนี้เดิมทีเป็นมรดกตกทอดมาหลายยุคหลายสมัยของตระกูลฉันแล้ว ไม่ใช่เป็นเพราะว่าที่บ้านเกิดภัยพิบัติขึ้นมากระทันหันละก็ พวกเราคงไม่มารบกวนอาจารย์ของพวกคุณหรอก ในขณะที่ชายชราคนนั้นกำลังจะเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับสมบัติล้ำค่าชิ้นนั้น ทันใดนั้นก็มีคนมาตบไหล่ของเฉินเฟิง เป็นเพราะว่าเขากำลังใจจดใจจ่ออยู่ที่ห้องข้างๆถึงกับละเลยสิ่งรอบข้างตัวไปแต่พอรู้สึกตัวสะดุ้งขึ้นมาก็เห็นใบหน้าของเฟิงซีที่จ้องมองเขาด้วยความสงสัย เธอพูดด้วยเสียงที่ต่ำว่า คุณกำลังแอบฟังฉันจะไปบอกพี่สาว แล้วทำท่าว่าจะเข้าไปในห้องโถงเฉินเฟิงก็รีบดึงมือเธอไว้จึงหยุดยั้งเธอไว้ได้แล้วถามอย่างแตกตื่นว่า คุณจะทำอะไรเนี่ย เฟิงซีหัวเราะที่กลลวงสำเร็จจึงพูดว่า คุณแอบฟังพี่สาวคุยกันฉันก็ต้องไปบอกพี่สาวเป็นธรรมดาสิ เฉินเฟิงเกรงว่าเธอจะไปจริงจึงรีบอธิบายว่า คนแก่และเด็กหนุ่มสองคนนั้นฉันรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นคนดีเท่าไหร่เลย ฉันกำลังเป็นห่วงว่าหลงหลินจะเสียเปรียบหรือเปล่า เพราะว่าความสัมพันธ์ของพี่น้องสองสาวลึกซึ้งมาก เฟิงซีฟังแล้วหน้าก็เปลี่ยนสีทันที จึงรีบเข้าใกล้แล้วถามว่า คุณเห็นอะไรเหรอหรือว่าพวกเขาเจตนาแต่งเรื่องขึ้นมาหลอกว่าได้ฝากของไว้กับอาจารย์ จากนั้นก็จงใจจะมาใกล้ชิดพวกเรา เฉินเฟิงยิ้มฝืดๆแล้วพูดว่า คุณคิดมโนเก่งจังเลยนะฉันก็เพียงแต่รู้สึกว่ามันมีอะไรแปลกๆเท่านั้นเอง ก็ต้องคอยสังเกตดูก่อนถ้ามีปัญหาอะไรขึ้นมาจริงๆจะได้แก้ไขได้ทันท่วงทีไงคุณกลับรีบสรุปเลยว่าพวกเขาเป็นคนร้ายไปแล้ว เมื่อเฉินเฟิงพูดจบเฟิงซีก็หัวเราะขำออกมาพูดอย่างไม่สบอารมณ์ว่า คุณนั่นแหละกำลังแอบฟังอยู่ยังจะหาเหตุผลอะไรมาแก้ตัวอีก เฉินเฟิงก็จนปัญญาได้แต่พูดว่า เอาละถือว่าฉันแอบฟังแต่ว่าฉันก็กำลังปกป้องหลงหลินอยู่นะ คุณก็อย่ามาก่อกวนซิ เฟิงซีเดิมทีก็แค่คิดจะหยอกเฉินเฟิงเล่นเท่านั้น ก็ย่อมไม่เดินเข้าไปห้องโถงอย่างแน่นอน จากนั้นก็สะบัดหน้าเดินกลับไปที่ห้องครัว ดูว่าน้ำเดือดแล้วหรือยัง เพิ่งจะถูกขัดจังหวะไปก็ไม่รู้ว่าพลาดอะไรไปแล้วบ้าง เฉินเฟิงจึงได้แต่เริ่มต้นฟังใหม่ พอดีเป็นช่วงจังหวะที่หลงหลินกำลังพูดว่า ถ้าเป็นเช่นนี้ละก็เรื่องนี้อาจเป็นไปได้ที่อาจารย์พวกเราคงจะลืมไปจริงๆ แต่ว่าพวกเราสองคนพี่น้องก็ไม่เคยได้ยินอาจารย์สั่งเสียอะไรไว้เลย ดังนั้นของชิ้นนี้ที่คุณท่านถามถึงนั้น พวกเราก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆ ยิ่งไม่รู้ว่าเขาจะเก็บไว้ที่ไหนได้บ้าง ชายชราดูเหมือนถอนหายใจเบาๆ ส่วนชายหนุ่มอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ตรงนั้นดูเหมือนอารมณ์ฉุนเฉียวไปหน่อย ฉันว่าพวกคุณไม่ใช่ไม่รู้เรื่องหรอก พวกคุณเจตนาที่จะยักยอกไว้ของที่อยู่ในนั้นพวกคุณไม่เกิดกิเลสอยากได้ ก็เป็นเรื่องน่าแปลกแล้วล่ะ ชายชรามองไปยังชายหนุ่มพูดต่อว่าด้วยเสียงเข้ม เจ๋เอ๋ออย่าเสียมารยาท ดูเหมือนชายหนุ่มคนนั้นก็ยำเกรงคนชราอยู่เหมือนกัน เมื่อคนชราพูดจบเขาก็เงียบเสียงไปเลยได้แต่นั่งอยู่บนเก้าอี้ มองหน้าหลงหลินด้วยความโกรธเคือง จนลูกตาแทบจะถลนออกมานอกเบ้า จากนั้นชายชราก็พูดกับหลงหลินด้วยความเสียใจว่า ทำให้คุณหนูฉางหัวเราะเยาะแล้วหวังว่าคงให้อภัย ในเมื่อคุณหนูฉางก็ไม่รู้ว่าของชิ้นนี้อยู่ที่ไหนกันแน่ งั้นฉันก็คงไม่อยู่รบกวนทั้งสองท่านต่อไปแล้ว เพียงแต่หวังว่าจากนี้ไปขอให้ท่านทั้งสองช่วยใส่ใจสังเกตให้มากขึ้น หากได้พบเจอของสิ่งนั้นแล้วช่วยกรุณาติดต่อกลับมาหาฉันด้วย ก็จะซาบซึ้งในบุญคุณอย่างเหลือล้นทีเดียว เมื่อเทียบกับชายหนุ่มคนนั้นแล้ว การควบคุมสติอารมณ์ของชายวัยชรานับว่าล้ำเลิศกว่ามากเลย ไม่เย่อหยิ่งไม่เกรี้ยวกราดสมเป็นบุคลิกของผู้ที่มีสกุลรุนชาติ ในใจของหลงหลินก็รู้สึกผิดบ้างเล็กน้อย นี่ตามหลักแล้วพวกเธอสมควรที่จะต้องเป็นฝ่ายขอโทษมากกว่า อย่างน้อยสิ่งของนั้นได้หายไปจากมือของพวกเธอ แต่ว่าชายชรากลับพูดเช่นนี้เธอก็ยิ่งรู้สึกละอายใจมากขึ้น จึงรีบลุกขึ้นยืนพูดด้วยน้ำเสียงที่สำนึกผิดว่า คุณท่านพูดอะไรเช่นนี้และเดิมทีควรจะเป็นเพราะพวกเราที่ไม่เก็บรักษาไว้ให้ดีเอง คนที่ต้องขอโทษคือพวกเราต่างหาก ถ้าพวกเราหาเจอเมื่อไหร่แล้วก็จะรีบแจ้งข่าวให้ท่านทราบโดยเร็วที่สุด แต่ว่าชายชราก็ได้แต่ยิ้มไม่พูดอะไรอีก เดิมทีตั้งใจเชิญชวนให้ดื่มน้ำชาก่อน แต่ว่าชายชรากลับปฏิเสธแล้วพาชายหนุ่มคนนั้นอำลาจากไป หลงหลินก็ได้พูดเชิญชวนให้อยู่ต่อ แต่สุดท้ายแล้วก็ได้แต่เดินออกไปหน้าประตูเพื่อส่งสองคนนั้นกลับไป รอให้หลงหลินกลับมาถึงห้องโถงก็พอดีที่เฟิงซีกำลังยกน้ำชาออกมา เมื่อเห็นว่าสองคนนั้นกลับไปแล้ว เธอก็บ่นพึมพำสองสามคำแต่ก็ถามหลงหลินด้วยความอยากรู้ว่า พี่พวกเขาทำไมกลับไปง่ายๆอย่างนี้ล่ะ ฉันก็เพิ่งชงน้ำชานี้เสร็จพอดี หลงหลินพูดอย่างเรียบๆว่า กลับไปแล้วก็กลับไปสิก็คิดว่าคงเป็นเพราะไม่ได้ของที่ต้องการคืน ในใจจึงรู้สึกไม่ค่อยพอใจแต่ว่าปัญหานี้ก็ไม่ใช่เกิดจากพวกเรา อาจารย์ไม่เคยพูดเรื่องราวเกี่ยวกับของสิ่งนี้เลยแม้แต่นิดเดียว เฉินเฟิงก็ได้เดินออกมาเมื่อกี้เขารู้สึกสงสัยว่านั่นคืออะไร ดังนั้นจึงถามหลงหลินว่านั่นเป็นสิ่งของอะไรเหรอ หลงหลินมองดูเฉินเฟิงลังเลอยู่สักครู่หนึ่งหลังจากคิดดูแล้วก็พูดว่า ฟังดูแล้วเหมือนจะเป็นเม็ดไข่มุกขนาดเท่ากับเม็ดบัว แต่ว่าในความทรงจำของฉันกลับไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เธอมองไปเฟิงซีแล้วถามว่าเฟิงซีแกพอจะนึกออกบ้างไหม เฟิงซีก็คิดดูอย่างจริงจังแต่ก็ได้แต่ส่ายหน้า นึกไม่ออก ถึงแม้เฉินเฟิงได้ฟังบ้างแล้วก็เป็นเพียงสิ่งที่ไม่สำคัญเท่าไหร่นัก ดังนั้นจึงไม่ได้ใส่ใจมากพี่น้องสองสาวตระกูลฉางก็ได้แต่จำไว้ ถ้าหาสิ่งของชิ้นนี้ได้จริงๆเมื่อไร ค่อยติดต่อชายชราคนนั้นก็ยังไม่สาย แต่แล้วเรื่องราวมันก็ไม่ได้ง่ายเช่นนั้น ดึกดื่นค่ำคืนอันเงียบสงัด เฉินเฟิงกลับลืมตาขึ้นมาทันทีเมื่อฝีมือของเขาถึงระดับชั้นนี้แล้ว การนอนหลับเป็นเพียงวิธีการรักษาพลังภายในของร่างกายอย่างหนึ่งเท่านั้น แต่ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งจำเป็นเสียทีเดียว ดังนั้นสำหรับเรื่องที่อยู่รอบตัวนั้นก็ยังคงเพิ่มความระแวดระวังภัยมากขึ้นเสมอ เสียงแผ่วเบาที่ดังแว่วมาสักพักหนึ่งแล้ว ในที่สุดก็ทำให้เฉินเฟิงเกิดระแวงขึ้นมา เขาลุกขึ้นนั่งแล้วเงี่ยหูฟังเสียงบริเวณรอบนอกอย่างละเอียดถี่ถ้วน ในไม่ช้าเขาก็มั่นใจว่าบริเวณรอบนอกนั้นต้องมีคนอยู่แน่นอน ในใจก็ย่อมเป็นห่วงพี่น้องสองสาวตระกูลฉางเป็นธรรมดา เกรงว่าจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามไหวตัวทันเสียก่อน พวกเขาจะทำสิ่งชั่วร้ายขึ้นมาได้ เฉินเฟิงได้แต่ค่อยๆเปิดประตูห้องตัวเอง แล้วเดินย่องออกมาข้างนอก กวาดสายตามองไปรอบๆบริเวณข้างนอกดูเหมือนมีเงาร่างคนเคลื่อนไหวอยู่และยังอยู่บริเวณลานบ้านในส่วนที่พี่น้องสองสาวตระกูลฉางพักอยู่ เฉินเฟิงก็ได้มองเห็นคนพวกนั้นแล้วเช่นกัน เขายิ่งไม่กล้าให้ฝ่ายตรงข้ามสังเกตเห็นตัวเองได้ ในใจก็คิดว่าจะรอให้แน่ใจว่าพวกเธอทั้งสองคนพี่น้องปลอดภัยก่อน แล้วเขาจึงจะลงมือ สภาพมืดมิดเช่นนี้ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีทางที่จะมองเห็นได้ชัดเจนชั่วขณะหนึ่ง เฉินเฟิงจึงเดินลัดเลาะไปตามกำแพงอย่างรวดเร็วมุ่งตรงไปยังลานบ้านฝั่งตรงข้าม แล้วก็มาถึงห้องนอนของเฟิงซีอย่างรวดเร็ว เฉินเฟิงเดิมทีคิดจะเคาะประตูเรียก แต่ก็นึกขึ้นได้ว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่โง่เขลามาก ลองเอามือขยับลูกบิดประตูเฟิงซีถึงกับไม่ได้ใส่กลอนประตูไว้ ในใจเฉินเฟิงคิดว่าหรือว่าตัวเองไม่มีความหื่นกามแฝงอยู่บ้างเลยเหรอไง ถึงได้ไว้วางใจกันขนาดนี้ แต่ว่าเขาก็รู้ว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะคิดถึงเรื่องเช่นนี้ ประตูไม่ได้ล็อกไว้ก็ไม่ต้องเสียเวลาที่จะต้องงัดประตู จึงค่อยๆแง้มประตูห้องของเฟิงซีออก จากนั้นอาศัยความมืดก็รีบมุดเข้าไปในห้องเฟิงซีอย่างรวดเร็ว เฟิงซีรู้สึกว่ามีคนเขย่าตัวเธออยู่ มีเสียงเรียกชื่อเธอดังแว่วอยู่ข้างหู เดิมทีนึกว่าตัวเองกำลังอยู่ในความฝัน แต่หลังจากแรงเขย่ายิ่งหนักขึ้น เธอก็รู้ว่านี่ไม่ใช่ความฝันแล้ว จึงรีบลืมตาขึ้นมา เงาร่างคนยืนอยู่ตรงหน้าเธอเธอตกใจกำลังจะส่งเสียงร้องตะโกนออกมา แต่ว่าเสียงยังไม่ทันออกจากลำคอเลย อีกฝ่ายก็เอามือปิดปากเธอเอาไว้แล้ว เธอดิ้นรนไปสักพักพละกำลังของเงาร่างนั้นก็ยิ่งแรงขึ้น ต่อให้เธอขยับอย่างไรก็ดิ้นไม่หลุด ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 892 วิกฤตในยามค่ำคืน